ทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป 5 พบกับผมนายเสือไซโค้งนะครับประจำวันที่ 27 กันยายน 2568 นะครับและขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับโอเคครับวันนี้หยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากกัน 5 คู่เหมือนเดิมนะครับและจะเป็นคู่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอย่างคู่ไมน์05นะครับพบกับบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับต่อไปคู่ที่2นะครับในศึกฟุตบอลกัสโซซีเรียอิตาลีนะครับอย่างคู่ยูเวนตุสนะครับพบกับอตาลันตานะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับและคู่ที่3นะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอย่างคู่คริสตัลพาเลซนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มนะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VIP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับมาดูคู่ที่4นะครับในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับอย่างคู่แอตเลติโกมาดริดนะครับพบกับเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่ม 15นะครับและคู่ที่5นะครับในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับอย่างคู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับพบกับโอแชร์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 02:05 น.นะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยคู่แรกก่อนเลยนะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับดอร์ทมุนด์นะครับได้เปิดบ้านการมาเยือนของไมน์05นะครับและถล่มไปด้วยสกอร์3-1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของไมน์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด2นัดเสมอ1แพ้2นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับไมน์นะครับได้เปิดบ้านการมาเยือนของอาร์บีไลป์ซิกนะครับและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์1-0นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราการทำเงินนะครับของไมน์นะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 20% เท่านั้นนะครับจาก1ใน5เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก3ใน5เกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของดอร์ทมุนด์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด3นัดเสมอ2นะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับและทีมที่เยือนของดอร์ทมุนด์นะครับได้บุกไปเสมอกับยูเวนตุสนะครับด้วยสกอร์4-4นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของดอร์ทมุนด์นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 60% นะครับจาก3ใน5เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก3ใน5เกมนี้เช่นเดียวกันนะครับดูจากฟอร์มของทั้ง2ทีมแล้วนะครับจะเป็นของทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับที่ฟอร์มดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูราคาเปิดนะครับต่อไปมาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับดอร์ทมุนด์นะครับต่ออยู่ที่ราคาปอนะครับส่วนราคาฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.89 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ 0.87 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.01 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.03 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ 3.49 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 3.37 นะครับ และฟองดิมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 2.06 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 2.16 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 3.02 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 2.92 นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 3 ลูกนะครับเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.86 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.93 นะครับส่วนเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.02 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.95 นะครับดูจากเรทราคาเปิดและราคาไหลแล้วนะครับจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเยือนนะครับต่อไปนะครับเราไปดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับดอร์ทมุนด์นะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ต่อราคาปอนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.87 นะครับฝั่งของไม้05นะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ลบ 0.97 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตรา1คูณ2นะครับค่าผู้เสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 3.37 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 3.70 นะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 2.16 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 2.12 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 2.92 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 2.95 นะครับส่วนเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับคอดีแคปและอัตรา1คูณ2นะครับจะเอาไปทางฝั่งของบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกขยับมาอยู่ที่ 1.03 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้อยู่ที่ลบ 0.97 นะครับส่วนเรทราคาฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.87 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาดอร์ทมูลนะครับต่ออยู่ที่ราคาปอนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับดอร์ทมูลนะครับอาจจะทำประตูได้1ลูกขึ้นไปนะครับและทำประตูผ่านราคาได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา3ลูกแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย2ประตูต่อ1นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งบูรุเซียดอร์ทมูลนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่2นะครับยูเวนตุสนะครับพบกับอตาลันตานะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับในศึกฟุตบอลกัสโซซิเลียอิตาลีนะครับโอเคครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับอตาลันตานะครับเปิดบาลากรรมมาเยือนของยูเวนตุสนะครับและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์2-1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของยูเวนตุสนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด3นัดเสมอ2นะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับและนัดล่าสุดนะครับยูเวนตุสนะครับได้เปิดบาลากรรมมาเยือนของโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับและเสมอไปด้วยสกอร์4-4นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของยูเวนตุสนะครับที่เล่นในบ้านนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 10% นะครับจาก 3 ใน 5 เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาต่ำนะครับจาก 3 ใน 5 เกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาตาลันตานะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 2 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 นัดนะครับและทีมที่เยือนของอาตาลันตานะครับได้บุกไปถล่มโตริโน่นะครับด้วยสกอร์ 3-0 นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราการทำเงินนะครับของอาตาลันตานะครับที่บุกไปเยือนนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 40% นะครับจาก 2 ใน 5 เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก 4 ใน 5 เกมนี้นะครับดูจากฟอร์มของทั้ง 2 ทีมแล้วนะครับจะเป็นทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับที่ฟอร์มดูดีกว่านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูราคาเปิดนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับยูเวนตุสนะครับต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.85 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.03 นะครับส่วนฝั่งทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.05 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.87 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตรา1คูณ2นะครับครับผู้เสมอนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 3.16 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 3.26 นะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 3.36 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมาอยู่ที่ 3.85 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 2.05 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 1.87 นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะครับเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.80 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 0.82 นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.08 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 1.06 นะครับดูจากเรทราคาเปิดและราคาไหลแล้วนะครับจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเหย้านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับยูเวนตุสนะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ต่อราคาครึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.88 นะครับฝั่งของอาตาลันต้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ลบ 0.98 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 3.26 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 3.30 นะครับและฟอร์มของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 3.85 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 4.5 นะครับส่วนของฝั่งทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.87 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.88 นะครับโดยส่วนและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกไปทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.82 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ 0.88 นะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.03 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้อยู่ที่ลบ 0.98 นะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับจากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับตัวราคาต่อนะครับเปิดมายูเวนตุสนะครับต่อ ราคาครึ่งลูกนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับยูเวนตุสนะครับอาจจะทำประตูได้1ลูกขึ้นไปนะครับและทำประตูผ่านราคาได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา2ลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย2ประตูต่อ1นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งยูเวนตุสนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับต่อไปเรามาดูคู่ที่3นะครับคริสตัลพาเลซนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา3ทุ่มนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VIP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับเราข้ามมาดูคู่ที่4นะครับอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับพบกับเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่ม 15นะครับในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับโอเคครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับเปิดเวลาการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับและเฉือนชนะไปด้วยสกอร์1ประตูต่อ0นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของแอตมาดริดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด2นัดเสมอ2นะครับแพ้1นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับแอตมาดริดนะครับได้เปิดบ้านการมาเยือนของราโยบาเยกาโน่นะครับและเฉือนชนะไปด้วยสกอร์3ประตูต่อ2นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของแอตมาดริดนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 40% นะครับจาก2ใน5เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงทั้งหมดนะครับจาก5เกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด5นัดรวดนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับทีมที่เยือนของเรอัลมาดริดนะครับได้บุกไปถล่มเลบันเต้นะครับด้วยสกอร์4ประตูต่อ1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของเรอัลมาดริดนะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 80% นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับต่อไปเรามาดูราคาเปิดกันต่อเลยนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับเรอัลมาดริดนะครับต่ออยู่ที่ราคาปอนะครับส่วนราคาของฟอร์นิมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.80 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.99 นะครับส่วนฟองทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.11 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.91 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ 3.33 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 3.21 นะครับและฟองทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.93 นะครับตอนนี้นะครับปรับและฟองทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 2.31 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 2.35 นะครับส่วนฟองของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 2.72 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 2.74 นะครับตัวราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.95 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 0.99 นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.93 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.89 นะครับดูจากเรทราคาเปิดและราคาไหลแล้วนะครับจะออกไปทางจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเหย้านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับเรอัลมาดริดนะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ต่อราคาปอนะครับส่วนราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.98 นะครับฝั่งของแอตมาดริดนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.92 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตรา1คูณ2นะครับค่าผู้เสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 3.21 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 3.55 นะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 2.35 นะครับตอนนี้นะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 2.74 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 2.68 นะครับโดยส่วนและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.91 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 0.92 นะครับส่วนเรทราคาฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.99 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ 98 นะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับตัวราคาต่อนะครับเปิดมาเรอัลมาดริดนะครับต่ออยู่ที่ราคาปอนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับมาดริดนะครับอาจจะทำประตูได้1ลูกนะครับหรืออาจจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับและมาดริดนะครับก็อาจจะทำประตูได้ไม่ผ่านราคานะครับตัวราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3แบบนี้นะครับคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย2ประตูต่อ2นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันครับโอเคครับต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่5นะครับเปเชนะครับพบกับโอแชร์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 02:05 น.นะครับในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโอเคครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันต่อคู่ที่5นะครับดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเปเชนะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของโอแชร์นะครับและถล่มด้วยสกอร์3ประตูต่อ1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของเปเชนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด4นัดแพ้1นัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับเปเชนะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอตาลันตานะครับและถล่มไปด้วยสกอร์4ประตูต่อ0นะครับไปนะครับเราไปดูอัตราทำเงินของเปเชนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 100% นะครับชนะทั้งหมด5เกมนะครับว่าผ่านราคาได้แน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของโอแชร์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด2นัดแพ้3นัดนะครับและทีมที่เยือนของโอแชร์นะครับได้บุกไปพ่ายแพ้น็องต์นะครับด้วยสกอร์1ประตูต่อ0นะครับต่อไปนะครับเราไปดูอัตราการทำเงินนะครับของโอแชร์นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 20% เท่านั้นนะครับจาก1ใน5เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคา สูงทั้งหมดนะครับจาก 5 เกมนี้นะครับต่อไปแล้วมาดูราคาเปิดกันต่อเลยนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับเปเชนะครับต่ออยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคาฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.80 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.94 นะครับส่วนฝั่งทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.11 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.96 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 6.50 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 7.00 นะครับและฟองทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 10.00 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 11.00 นะครับส่วนฟองทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.18 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ 1.15 นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งนะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งควบ4นะครับส่วนเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.95 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ 0.89 นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.93 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.99 นะครับดูจากเรทราคาเปิดและราคาไหลแล้วนะครับจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเหย้านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับเปเชนะครับราคาต่อนะครับเปิดมาอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.96 นะครับของโอแชร์นะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.94 นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคานะครับจากตอนแรกขยับมาอยู่ที่ 7.00 นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมาอยู่ที่ 7.60 นะครับและฟองทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 11.00 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 13.00 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.15 นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับโดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกไปทางฝั่งของโอแชร์นะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.96 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนเรทราคาฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.94 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับจากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาเปเชนะครับต่ออยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับเปเชนะครับอาจจะทำประตูได้ 1 ลูกขึ้นไปนะครับและทำประตูผ่านราคาได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา 3 ลูกครึ่งควบ 4 แบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย 3 ประตูต่อ1นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวนี้ติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเรามาคาดการณ์วิเคราะห์ทั้ง 4 คู่นะครับมาดูคู่แรกนะครับไมค์05นะครับพบกับบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่ง บุริเซียดอร์ทมุนด์นะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย2ประตูต่อ1นะครับและคู่ที่2นะครับยูเวนตุสนะครับพบกับอาตาลันตานะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งยูเวนตุสนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย2ประตูต่อ1นะครับต่อไปคู่ที่3นะครับคริสตัลพาเลซนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับมาดูคู่ที่4นะครับแอตมาดริดนะครับพบกับเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย2ประตูต่อ2นะครับต่อไปคู่ที่5นะครับเปเชนะครับพบกับโอแชร์นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเปเชนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย3ประตูต่อ1นะครับและตัวนี้ที่ผมคัดมาในวันนี้นะครับจะให้เป็นคู่และตัวนี้ที่ผมคัดมาในวันนี้นะครับจะให้เป็นคู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ